สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับรายวิชาวิทยาศาสตร์กับครูแต้วราวดี Panyakaew ค่ะ ชั่วโมงนี้นักเรียนก็ยังคงเรียนรู้เกี่ยวกับทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลไปแล้วใช่ไหมคะ สัปดาห์นี้นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับทักษะความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซ สเปซกับเวลา และทักษะการสร้างแบบจำลองค่ะ ค่ะนักเรียนหลายๆคนอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับคำว่าสเปซใช่ไหมคะ คุณครูอธิบายให้ฟังอย่างคร่าวๆ สเปซก็คือพื้นที่ว่างนะคะ พื้นที่ว่างสำหรับวัตถุวัตถุหนึ่ง อย่างเช่น ในรองเท้านักเรียนจะมีพื้นที่ว่างให้สำหรับเท้าของนักเรียนไปวางอยู่ใช่ไหมคะ พื้นที่ว่างตรงนั้นแหละที่เราเรียกว่าสเปซแต่ถ้านักเรียนฟังครูอธิบายคร่าวๆยังไม่เข้าใจนะคะ นักเรียนไปศึกษาจากคลิปวิดีโอการสอนของสสวทนะคะ ซึ่งจะเป็นเรื่องราววันหยุดของข้าวตูและข้าวตังที่เป็นพี่น้องกันนะคะ ในกิจกรรมนี้จะมีคำที่อธิบายคำว่าสเปซนะคะ ความสัมพันธ์ของสเปซกับสเปซนักเรียนลองศึกษาดูนะคะ แล้วมาเจอกันกับครูท้ายคลิปวิดีโอนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน แล้วก็สวัสดีอาวี่ค่ะ
สวัสดีครับคุณครู ดีใจจังครับที่ได้เจอคุณครูวันนี้
คุณครูก็ดีใจนะคะที่ได้เจออาวี่แล้วก็ดีใจมากเลยค่ะที่ได้เจอนักเรียนทุกคน คุณครูชื่ออรณิชโชคชัยค่ะ แต่เอ๊ะก่อนที่อาวี่จะมาหาคุณครูเนี่ยอาวี่ไปทำอะไรมาคะ
อ๋อ อาวี่ช่วยคุณพ่อ เก็บหนังสือหลายเล่มที่ไม่อ่านแล้วเข้ากล่องครับ แล้วก็จะเอาไปบริจาคครับ แต่เก็บยังไงก็ไม่พอดี จะมีหนังสือล้นออกมานอกกล่องตลอดเลยครับ
อาวีนะคะได้ช่วยคุณพ่อทำงานบ้านเก่งมากเลยค่ะ พูดถึงเรื่องเก็บหนังสือลงกล่องให้พอดี จะได้ปิดกล่องได้เนี่ย ตรงกับเรื่องที่คุณครูจะสอนในครั้งนี้เลยค่ะ
ดีใจจังครับ แต่เอ แล้ววันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องอะไรหรอครับ
จุดประสงค์ในการสอนในครั้งนี้ คุณครูจะพานักเรียนแล้วก็อาวีมารู้จักคำว่า ทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซ สเปซกับเวลาและแบบจำลองกันค่ะ การจัดหนังสือลงกล่องให้พอดี แล้วก็สามารถปิดกล่องได้เนี่ย ก็เกี่ยวข้องกับการใช้ทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซนะคะ แต่ว่าจะเกี่ยวข้องกันอย่างไร เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันจากกิจกรรมที่จะทำกันในวันนี้ค่ะ แต่เองนักเรียนแล้วก็อาวีนะคะ เคยได้ยินคำต่างๆเหล่านี้กันมาบ้างไหมคะ
อาวีเคยได้ยินมาบ้างครับ แต่ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เลยครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ในวิดีโอนี้คุณครูจะพานักเรียนแล้วก็อาวีไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำเหล่านี้ให้มากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนแล้วก็อาวีไปอ่านเรื่องเกี่ยวกับกิจกรรมวันหยุดของเข้าตูแล้วก็เข้าตังสองพี่น้องที่ได้ช่วยคุณแม่ทำงานบ้าน เรื่องที่จะไปอ่านนี้จะมีคำเกี่ยวกับทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซ สเปซกับเวลาและแบบจำลองแทรกอยู่เป็นระยะในเรื่องค่ะ ก่อนที่จะไปอ่านเรื่องสนุกๆของสองพี่น้องเข้าตูแล้วก็เข้าตัง คุณครูอยากให้นักเรียนแล้วก็อาวีลองตอบคำถามกันก่อนสัก3ข้อ ซึ่งเป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องที่จะไปอ่านนี่แหละค่ะ อยากให้นักเรียนจดคำตอบลงในกระดาษไว้ก่อน เมื่ออ่านเรื่องเสร็จแล้ว เราจะมาลองตอบคำถามเหล่านี้กันอีกครั้ง ระหว่างที่นักเรียนตอบคำถาม ก็สามารถกดหยุดพักวิดีโอไว้ก่อน เมื่อตอบคำถามเสร็จแล้ว ก็กลับมาเล่นวิดีโอกันต่อนะคะ อาวี่อย่าลืมตอบคำถามไปพร้อมกับนักเรียนด้วยนะ
ได้ครับ ผมจะตั้งใจทำทั้ง3ข้อเลย
ตอบคำถามกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ในเนื้อเรื่องที่นักเรียนแล้วก็อาวี่จะไปอ่านกัน จะพบคำสำคัญ2คำแทรกอยู่ในเนื้อหา ได้แก่คำว่าสเปซและคำว่าแบบจำลอง คำสำคัญเหล่านี้มีความหมายว่าอย่างไร เดี๋ยวเราไปหาคำตอบจากการอ่านเรื่องได้เลยค่ะ และเพื่อให้นักเรียนใช้เวลาอ่านไม่มากจนเกินไป คุณครูจะแบ่งเนื้อหาที่จะอ่านออกเป็น2ช่วง ให้นักเรียนอ่านด้วยตนเองทีละช่วงค่ะ ระหว่างที่อ่านก็สามารถกดหยุดพักวิดีโอไว้ก่อน เมื่ออ่านเสร็จแล้วก็กลับมาเล่นวิดีโอกันต่อ นักเรียนแล้วก็อาวี่พร้อมที่จะไปอ่านกิจกรรมวันหยุดของเข้าตูและเข้าตังกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปอ่านกันเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ จากเรื่องที่อ่านในช่วงแรก นักเรียนแล้วก็อาวี่มีความเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหาที่อ่านมากน้อยแค่ไหนคะ คุณครูอยากให้นักเรียนแล้วก็อาวี่ลองตอบคำถามไปพร้อมๆกับคุณครูค่ะ คำถามข้อแรก จากเรื่องที่อ่าน เข้าตูแล้วก็เข้าตังช่วยคุณแม่ทำอะไรคะ เดี๋ยวให้อาวี่ลองตอบคำถามนี้กันค่ะ
ข้าวตูและข้าวตัง ช่วยจัดรองเท้า เข้าที่ชั้นวางรองเท้าครับ
เก่งมากเลยค่ะ คำถามข้อต่อไป ที่ว่างบนชั้นวางรองเท้า ที่สามารถนำรองเท้าไปวางได้ เรียกว่าอะไรคะ คำตอบคือ ที่ว่างบนชั้นวางรองเท้า ที่สามารถนำรองเท้าไปวางได้ เรียกว่าสเปซค่ะ คำถามข้อต่อไปค่ะ จากเรื่องที่อ่านสเปซหมายถึงอะไรได้บ้างคะ คำตอบคือ จากเรื่องที่อ่าน สเปซหมายถึงที่ว่างบนชั้นวางรองเท้า หรือขนาดของรองเท้าค่ะ นักเรียนแล้วก็อาวี่ตอบคำถามกันได้ถูกต้องไหมคะ เดี๋ยวเราไปอ่านเนื้อหาในช่วงที่2กันต่อเลยค่ะ ระหว่างที่อ่านเหมือนเดิมเลย นักเรียนก็สามารถกดหยุดพักวิดีโอไว้ก่อน เมื่ออ่านเสร็จแล้วก็กลับมาเล่นวิดีโอกันต่อค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ จากเรื่องที่อ่านไปในช่วงที่2 นักเรียนแล้วก็อาวี่มีความเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหาที่อ่านมากน้อยแค่ไหนคะ เดี๋ยวคุณครูอยากให้นักเรียนแล้วก็อาวี่มาลองตอบคำถามไปพร้อมกับคุณครูด้วยกันค่ะ คำถามข้อแรก การกระทำใดของเข้าตูแล้วก็เข้าตัง เป็นการใช้ทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซคะ เดี๋ยวให้อาวี่ลองตอบคำถามดูค่ะ
การที่เข้าตูเลือกขนาดของรองเท้าที่ครอบครองพื้นที่ได้พอดีกับพื้นที่ของชั้นวางรองเท้าที่ว่างอยู่ เป็นการใช้ทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซครับ
ถูกต้องค่ะอาวี่คำถามข้อต่อไปค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลาจากเรื่องที่อ่านคืออะไรคะ ตอบกันได้ไหมคะ ความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลาจากเรื่องที่อ่าน คือการที่เท้าของเข้าตูแล้วก็เข้าตังมีขนาดใหญ่ขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปค่ะ เอ๊ะแล้วแบบจำลองเนี่ยต้องเหมือนของจริงทุกอย่างเลยหรือเปล่าคะ เดี๋ยวให้อาวี่ลองตอบดูค่ะ
แบบจำลองไม่จำเป็นต้องเหมือนของจริงทุกอย่างครับ
ถูกต้องค่ะ เอ แล้วแบบจำลองเนี่ยมีเพียงแค่ภาพวาดหรือเปล่าคะ เรียนตอบได้ไหมคะ แบบจำลองไม่ได้มีเพียงแค่ภาพวาดเท่านั้นนะคะ แต่ยังมีในรูปแบบอื่นๆด้วยค่ะ จากการอ่านเรื่องนักเรียนแล้วก็อาวี่ได้รู้ความหมายของคำสำคัญกันแล้วนะคะ คำแรกคือคำว่า space หมายถึงที่ว่างหรือขนาด และคำที่สองคือคำว่าแบบจำลอง หมายถึงสิ่งที่ใช้แทนวัตถุหรือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงค่ะ จากการอ่านเรื่องนักเรียนแล้วก็อาวี่ได้รับความรู้เกี่ยวกับทักษะกันเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าความรู้ที่เราได้รับมีอะไรกันบ้างค่ะ กิจกรรมบางอย่างต้องอาศัยทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซ ซึ่งเป็นการพิจารณาถึงความสัมพันธ์ระหว่างขนาดของวัตถุกับพื้นที่ที่วัตถุนั้นจะเข้าไปครอบครองค่ะ ดังตัวอย่างที่เข้าตูเห็นว่าชั้นวางรองเท้ายังมีที่ว่างหรือสเปซเพียงพอสำหรับขนาดหรือสเปซของรองเท้าคู่ใหญ่หนึ่งคู่ การที่เข้าตูเลือกขนาดรองเท้าที่ครอบครองพื้นที่ได้พอดีกับพื้นที่ของชั้นวางรองเท้าที่ว่างอยู่ เป็นการใช้ทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซค่ะ กิจกรรมบางอย่างต้องอาศัยทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลาค่ะ ซึ่งเป็นการพิจารณาถึงความสัมพันธ์ระหว่างขนาดหรือพื้นที่ของสิ่งต่างๆเมื่อเวลาผ่านไปค่ะ ดังตัวอย่างที่เข้าตูพบว่าชั้นวางรองเท้าไม่มีที่ว่างเหลือพอสำหรับวางรองเท้าที่เหลืออีกหลายคู่ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นรองเท้าของเข้าตูและเข้าตังที่สวมไม่ได้แล้ว เพราะทั้งคู่โตขึ้น เท้าก็มีขนาดใหญ่ขึ้น ทำให้ต้องเปลี่ยนรองเท้าให้มีขนาดใหญ่ขึ้นไปด้วย การที่เท้าของข้าวตูและข้าวตังมีขนาดใหญ่ขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป เป็นความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลาค่ะ และแบบจำลองเป็นการสร้างบางสิ่งบางอย่างขึ้นมา เพื่อเป็นตัวแทนของวัตถุหรือปรากฏการณ์ต่างๆ และใช้สิ่งที่สร้างขึ้นมาเนี่ยค่ะ เพื่อสื่อสารหรืออธิบายวัตถุหรือปรากฏการณ์ต่างๆ ให้ผู้อื่นเข้าใจได้ค่ะ ดังตัวอย่างที่เข้าตังวาดภาพแทนสิ่งต่างๆรอบบ้านไปให้เพื่อนดู ถึงแม้ว่าภาพวาดจะไม่ค่อยเหมือนของจริง แต่สามารถเป็นสิ่งที่ใช้แทนวัตถุหรือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงได้ค่ะ นักเรียนแล้วก็อาวี่ยังจำคำถามก่อนอ่านเรื่องที่เคยบันทึกคำตอบไว้แล้วได้ไหมคะ
ได้ครับ มีอยู่3ข้อ อาวี่บันทึกคำตอบไว้แล้วล่ะครับ
คุณครูอยากให้นักเรียนแล้วก็อาวี่ลองตอบคำถาม 3 ข้อนี้กันอีกครั้ง และนำคำตอบในครั้งนี้ไปเปรียบเทียบกับคำตอบที่เคยตอบไว้ค่ะ ระหว่างที่ตอบคำถามก็กดหยุดพักวิดีโอไว้ก่อน เมื่อตอบคำถามเสร็จแล้วก็กลับมาเล่นวิดีโอกันต่อค่ะ
อาวี่จะลองตอบดูอีกครั้งครับคำตอบที่ได้จะเหมือนหรือต่างจากที่เคยตอบไว้ไหมนะ
นักเรียนแล้วก็อาวี่ตอบคำถามกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันทีละข้อค่ะ ข้อแรก การอธิบายว่าขนาดของสิ่งต่างๆ เปลี่ยนแปลงไปเมื่อเวลาผ่านไป เป็นการใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ใดคะ ตอบกันได้ไหมคะ คำตอบคือ เป็นการใช้ทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลาค่ะ คำถามข้อที่2นะคะ จากเรื่อง การกระทำใดของข้าวตูแล้วก็ข้าวตัง เป็นการใช้ทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซคะ ตอบได้ไหมคะ คำตอบคือ การที่เข้าตูแล้วก็เข้าตังค่ะ เลือกขนาดรองเท้า ได้พอดีกับที่ว่างบนชั้นวางรองเท้า เป็นการใช้ทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซนะคะ คำถามข้อสุดท้ายค่ะ ภาพวาดจัดเป็นแบบจำลองได้เมื่อใดคะ ตอบได้ไหมคะ ภาพวาดจัดเป็นแบบจำลองเมื่อมีการใช้แทนวัตถุหรือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ คำตอบที่นักเรียนแล้วก็อาวี่ได้ตอบกันอีกครั้ง เหมือนหรือแตกต่างจากที่เคยตอบกันไว้ไหมคะ คุณครูว่าตอนนี้อาวี่ยังเหลืองานที่ต้องทำต่อนะคะเนี่ย
ใช่แล้วครับ อาวี่จะไปเก็บหนังสือลงกล่องให้พอดี แล้วจะได้นำไปบริจาค เดี๋ยวอาวี่จะรีบกลับไปทำให้เสร็จครับ รอบนี้อาวี่ก็จะค่อยๆเลือกขนาดของหนังสือให้พอดี กับพื้นที่ในกล่องที่ว่างอยู่ครับ
ดีมากเลยค่ะอาวี่ คุณครูนะคะ ก็อยากให้นักเรียนนะคะ นึกถึงกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวันที่มีการใช้ทักษะที่เรียนกันในวันนี้ ดังเช่นกิจกรรมของอาวี่ที่ต้องจัดหนังสือลงกล่องให้พอดีค่ะ ในวิดีโอถัดไปนักเรียนจะได้ฝึกนะคะ ทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซกันค่ะ กิจกรรมนี้จะสนุกแค่ไหน คุณครูอยากให้นักเรียนแล้วก็อาวี่นะคะ ติดตามกันนะคะในวิดีโอถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันในวิดีโอถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ครับ
ค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้ชมคลิปวิดีโอการสอนจากสสวท ซึ่งเป็นเรื่องราวกิจกรรมวันหยุดของข้าวตูกับข้าวตังไปแล้วใช่ไหมคะ ในกิจกรรมที่นักเรียนอ่านนะคะทำให้นักเรียนได้รู้ความหมายของคำว่าสเปซกับสเปซและสเปซกับเวลาไปบ้างหรือยังคะ หลังจากที่นักเรียนได้ศึกษาทำความเข้าใจเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนทำใบงานชิ้นนี้ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว ถ่ายรูปลงในอัลบั้มกลุ่มไลน์ของห้องเรียนนะคะ สัปดาห์หน้าเรามาเจอกันในการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซจะเป็นอย่างไร สัปดาห์หน้าเรามาเจอกันอีกครั้งค่ะ สัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ